สู้เฉพาะพรรคการเมืองกับนักการเมืองแต่เป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคการเมืองกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องการริบรอนพระอำนาจ ต้องการ ที่จะริบราชทรัพย์ต้องการริบกำลังทหารนะต้องการริบที่ดินเหมือนคณะราษฎรโดยอ้างเหตุของคณะราษฎรอ้างบทเรียนของราษฎรอ้างเรื่องราวของคณะราษฎร อ้างความประสงค์ของคณะราษฎรเป็นสำคัญจับหลักให้ดี นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้ ประเทศไทยนะครับในเชิงการสังเคราะห์ควรจะมีรัฐบาลแห่งชาติไหมในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ต้องมี ไม่จำเป็นต้องมี ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นนะ ตอนนี้เกมการเมืองจะเป็นยังไงก็ wait and see รอดูให้ดีแล้วกันนะสถานการณ์การเมืองมันจะเดินไปไวมากในช่วงนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ นะฮะสิ่งที่หุ้นส่วนนะฮะทำการโหวตกันมานะครับเรื่องของรัฐบาลแห่งชาตินะครับว่ามีคน ไม่เห็นด้วย ทำโพลมาประชาชนล่าสุดก็ซุปเปอร์โพลก็บอกว่าประชาชนไม่เห็นด้วย เกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลแห่งชาตินะครับขณะเดียวกัน นะครับก็ปรากฏว่า นะฮะ กลุ่ม เยาวชนปลดแอก ก็มีประกาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะว่าไม่เห็นด้วยกับการตั้งรัฐบาลแห่งชาติโน่นนี่นั่น นะไอ้รัฐบาลแห่งชาติคืออะไรอธิบายให้หุ้นส่วนเข้าใจก่อน รัฐบาลแห่งชาตินะฮะมันมีตัวแบบ มาจากการที่หลักคิด หยุดความขัดแย้งเอาทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลมาร่วมกันเป็นรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหา นะครับล่าสุดทำโพลมาซูเปอร์โพลก็บอกว่าถ้าทำรัฐบาลแห่งชาติก็กลัวว่า จะเป็นเหมือนประเทศจีน ที่เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเขาเรียกว่าเป็นเผด็จการโดยสมบูรณ์นะถูกกล่าวหาจากฝั่งสหรัฐอเมริกา เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวเขาเรียกว่าพรรคก๊กมินตั๋ง นะพรรคเดียวนะครับในการบริหารประเทศ นะครับนั่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่มุมมองที่คนเข้าใจอย่างนั้น ในสถานการณ์ปัจจุบันในระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2549 50 51 52 53 ไล่มาเรื่อยๆเนี่ย เรื่องของรัฐบาลแห่งชาติถูกพูดมาอยู่เสมอ นะครับต้นเหตุมันมาจากอะไรมันเกิดจากความขัดแย้ง ระหว่างฝ่ายหนึ่งที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยในระยะแรกต่อมาปัจจุบันยกระดับ เป็นเรื่องของการที่จะขัดแย้งในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองลิดรอนพระราชอำนาจยึดพระราชทรัพย์ของพระเจ้าอยู่หัว มีการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์ ถามว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้เหมาะสมที่จะมีรัฐบาลแห่งชาติหรือไม่ที่มาจากทุกพรรคการเมืองนะครับมาร่วมกันเป็นรัฐบาลในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่เหมาะ เพราะอดีตที่ผ่านมาควรเป็นรัฐบาลแห่งชาติเพราะว่าอะไรมันเป็นความขัดแย้งเพียงระดับพรรคการเมือง กับนักการเมืองแต่ปัจจุบันเนี่ย นะฮะ มันเป็นความขัดแย้ง ในเรื่องของพรรคการเมืองและนักการเมืองต้องการจะมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง คือเป็นพระมหากษัตริย์เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประธานาธิบดีเป็นสังคมนิยม คือไม่ต้องการระบอบกษัตริย์อีกต่อไปสถาบันพระมหากษัตริย์จึงถูกเป็นเป้าหมายในการโจมตีเป็นอันดับหนึ่งในระหว่างนี้โดยใช้สื่อที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อ้างอิงประเทศโน้นประเทศนั้นพยายามใส่ร้ายป้ายสีโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญหลักนี้ นะครับเป็นหลักที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศสรัสเซียเนปาลและก็อีกหลายๆประเทศนะครับในยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่1มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศ1ใน3ของโลกกลายเป็นคอมมิวนิสต์ และในขณะเดียวกันประชาชนกว่า10ล้านคนในแต่ละประเทศยกตัวอย่างเช่นในประเทศจีนในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเสียชีวิต ในฝรั่งเศสก็เช่นกันเสียชีวิตเกือบ10ล้านคนจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งที่ผ่านมา จึงเป็นที่มาของปรีดีพนมยงค์นะครับที่ทำการยึดอำนาจ 24 มิถุนายน 2475 จึงมิอยาก นะครับต้องการ ที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ต้องการให้พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจึงเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาและให้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเท่านั้นต้องเข้าใจกัน นะครับ เพราะอะไรกลัวการลุกฮือเกิดขึ้นเหมือนในฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็เกิดขึ้นเหมือนในจีนนะตอนนั้นก็เลยไม่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ปรากฏว่าก็ตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการเป็นพระมหากษัตริย์แทนออกคำสั่งต่างๆแทนนะฮะ พระมหากษัตริย์ทั้งหมดก็คือปีดีนะเป็นคนทำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตคงเป็นตัวแบบที่ดีตอนนี้ นะฮะ รัฐบาลแห่งชาติควรจะทำไหมไม่ควรแล้วมันเลยเวลามาหมดแล้วประชาชนไม่เห็นด้วยถูกไหมถูกแล้ว นะฮะไอ้กลุ่มประชาชนปลดแอกบอกว่าจะมีรัฐบาลแห่งชาติก็ตีกันกลัวว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติที่มารวมกันของพรรคทุกพรรคการเมืองไม่อยากเห็นด้วยนะจะเห็นด้วยอย่างเดียวคือฝ่ายเขาจะต้องเป็นผู้บริหารประเทศ นะไอ้พรรคเสื้อส้มพรรคเสื้อแดงจะต้องเป็นผู้บริหารประเทศ เท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านั้น เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นก็มีเหตุการณ์กลุ่มคนเสื้อแดงออกมาโจมตีรัฐบาลอภิสิทธิ์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกล่าวหาว่าทุจริตโน่นนี่นั่นนะฮะ จนรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสลายการชุมนุมแล้วก็ยอมยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้ง พอยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งขึ้นมานะฮะฝ่ายคนเสื้อแดงที่เป็นแกนนำก็ได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนายกรัฐมนตรี สุดท้ายก็เข้ามาทำการโกงจนเป็นที่มาของการรวมตัวของกลุ่มคนที่เรียกว่ากปปส.ออกมาขับไล่ยาวนาน202 วัน ข้ามปีตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2557 และคราวนี้ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เฉพาะพรรคการเมืองกับนักการเมืองแต่เป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคการเมืองกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องการริบรอนพระอำนาจ ต้องการ ที่จะริบราชทรัพย์ต้องการริบกำลังทหารนะต้องการริบที่ดินเหมือนคณะราษฎรโดยอ้างเหตุของคณะราษฎรอ้างบทเรียนของราษฎรอ้างเรื่องราวของคณะราษฎร อ้างความประสงค์ของคณะราษฎรเป็นสำคัญจับหลักให้ดี นะครับสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้ ประเทศไทยนะครับในเชิงการสังเคราะห์ควรจะมีรัฐบาลแห่งชาติไหมในสถานการณ์ปัจจุบันไม่ต้องมี ไม่จำเป็นต้องมี ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นนะ ตอนนี้เกมการเมืองจะเป็นยังไงก็ wait and see รอดูให้ดีแล้วกันนะสถานการณ์การเมืองมันจะเดินไปไวมากในช่วงนี้มันจะไปปุ๊บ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 นะฮะแล้วก็มันจะเห็นจุดพีคที่สุด อย่างไรก็ตามการกันเกม นะฮะต้องกลัวว่าจะมีรัฐบาลแห่งชาตินะฮะกลัวว่าจะเป็นรัฐบาลที่พรรคการเมืองจะมารวมกันโน่นนี่นั่นว่าหวังว่าจะประเทศไทยจะยุติไม่จบ มีรัฐบาลแห่งชาติก็ไม่จบ นะครับประชาชนก็กลัวว่ามันจะเหมือนจีน นะในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็มองว่าจะเป็นการฮั้วกันนะเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะ การเมืองของประเทศไทยนั้นเขาบอกสามก๊ก นะฮะที่ว่าสลับซับซ้อนลึกซึ้ง ประเทศไทยลึกซึ้งกว่า เพราะมันเป็นเรื่องของการเมือง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา